เมืองนครพนมก็มีหาดทรายเด้อครับนี่ทรายนะ ทรายนะ บ่ต้องไปทะเลไกลเด้อมาน้ำโขง ท้ายเมืองนครพนมนะครับนี่ เห็นบ่ หาดทรายกว้างใหญ่ครับ แม่ถ้ามาตั้งนี่เป็นพัทยาเลยนะเนี่ย เป็นพัทยาได้เลย เนาะด้านหลังเป็นฝั่งลาวนะครับนี่เอียงมาทางนี้ มีฝั่งไทยเนาะ หลังปั๊มน้ำมันปตทหลัง โรงแรมเยอะแยะเลยโรงแรมมีแต่โรงแรมทั้งนั้นแหละครับเนี่ย เห็นบ่เพื่อน นี่ โรงแรม ฝั่งลาวนั่นทางนี้ เดี๋ยวสิค่อยๆแพน ให้เพื่อนเบิ่งเด้ออันนี้ฝั่งลาวก่อนด้านหลังผมเนี่ย ผมอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยนะ เห็นบ่ นี่นะเอากล้องสั้นๆหน่อยเด้อ ใส่ไมค์เซลฟี่เนาะ เห็นบ่เพื่อน นี่ครับ สามร้อยหกสิบองศาเด้อพาโนรามาเด้อ เวียนหัวบ่ ครับ นครพนม